สวัสดีครับ FC ฟิลคินพัฒน์ทุกท่านด้วยก็สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหรือว่า 2 วันที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกว่าขอโทษขออภัย FC ฟิลคินพัฒน์จริงๆนะครับปีใหม่ปีนี้เริ่มต้นได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยก็วันนี้นะครับอยากมาจัดให้นะครับ1ตัวเน้นๆทบต้นทบดอกแบบจริงๆกันหน่อย นะครับวันนี้ขอแก้ตัวกันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้จะเป็นทางด้าน ลาลิกาสเปนครับ โอ้โหเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียครับวันนี้ต้องบอกว่าไม่ชนะใครมา4เกมติดแล้วต้องมาเจอกับทางด้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับที่แผงหลังอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าแดนหน้าได้รับข่าวดีอย่างทางด้านเอ็มบัปเป้กลับคืนมาเวนิซิอุสวันนี้กลับคืนมาโรดิโก้วันนี้พร้อมลงสนามแม่ดูจากฟอร์มที่วาเลนเซียไม่ชนะใครมาแล้วฟอร์มวันนี้ต้องการ3แต้มเพื่อขึ้นจ่าฝูงนะครับผมมองว่าวันนี้ หนึ่งเดียวเน้นๆครับมาดริดวันนี้เชียร์ได้สบายๆนะครับมาตามนัดแน่นอนวันนี้ทบต้นทบดอกรับรองหวานเจี๊ยบนะครับส่วนใครที่อยากได้ตัว VIP นะครับไปเจอกันต่อในชมรมเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ดูบอลแบบมีความสุขขอบคุณครับ